ตั้งแต่ทำเหล็กมานะครับร้านเนี้ย ผมทำให้เป็นพิเศษ เหล็กอันเนี้ยกว้าง สองเมตรเหล็กกว้างสองเมตร ชั้นล่าง ผมรู้ว่าร้านค้าเขาขายของเล่นผมก็เลย ทำ ชั้นล่างมาเพื่อให้ ร้านค้าขายของเล่น กว้างสองเมตรถ้าไปจ้างร้านนี่พันกว่าบาท เมื่อก่อนเนี้ยร้านเนี้ย ซื้อสินค้าไม่กี่อย่าง ซื้อแค่ถั่ว กับพวกเครื่องกับข้าวพวกกุ้งแห้งพริกไทยเห็ดหอมเครื่องต้มจืด แต่พวกเนี้ยซื้อแต่ถั่ว ผมเลยทำเหล็กให้ เอาแบบกว้างเลยสองเมตร ตอนแรกลูกค้าก็ไม่ชอบ เดี๋ยวนี้ชอบแล้วครับใส่ล้อมาอย่างดี ด้านหน้าแขวนขนม ด้านหลัง ยังแขวนของเล่นได้อีก การทำเหล็กผมจะดูเป็นร้านๆไป บางร้านก็กว้างเม็ดเดียว บางร้านก็กว้างสองเมตรบางร้านก็กว้างเม็ดครึ่งแล้วแต่ บางร้านก็ทำชั้นเดียวบางร้านก็สองชั้นบางร้านก็สามชั้น เป็นการ เอาใจร้านค้า ให้อยู่กับเรา ถ้าเราเอาเหล็กมาลงแบบนี้ยังไงลูกค้าก็ซื้อเรา ซื้อเราเป็นหลัก เราก็สบายใจมาส่งของเราไม่ต้องกลัวอะไร ยังไงลูกค้าก็ซื้อเราอยู่แล้ว แนะนำนะครับถ้ามีทุนนะ คือไปขายใหม่ๆอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำเหล็กให้ลูกค้า ขายให้ได้ก่อน ขายให้ได้ก่อนพอขายได้แล้วก็ ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆถ้ามั่นใจแล้วว่าโอเคเรามีลูกค้าแล้ว เราอยู่ได้แล้วเราไม่เลิกแล้วอาชีพนี้ ค่อยทำเหล็กให้ลูกค้า แล้วก็ต้องค่อยเพิ่มสินค้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำเหล็กให้ลูกค้าแล้วมีสินค้าแค่สี่อย่างห้าอย่าง อย่างเนี้ยไม่ต้องทำหรอกแต่ถ้ามีสินค้าสักยี่สิบสามสิบอย่างทำเลยครับเหล็ก จำเอาไว้นะครับ ถ้าร้านค้าไม่เจ๊งเราก็ไม่เจ๊ง เราก็เหมือนเป็นเจ้าของเจ้าของธุรกิจ ถ้าพวกบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะไปส่งตามห้าง แต่เราธุรกิจเล็กๆเราก็เน้นส่งร้านโชห่วยศักดิ์ศรีเหมือนกันคือเจ้าของธุรกิจ แต่เราเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ให้พวกบริษัทใหญ่ๆเขาไปส่งตามห้างตามเซเว่น คุณมีความสามารถทำอะไรล่ะ กล้วยฉาบเผือกฉาบดอกจอกขนมนางเล็ดทองม้วน เขาทำมาส่ง ไม่ต้องเน้นเป็นแผงก็ได้นะครับห่อละสิบบาทกล้วยอบเนย ถั่วถุงละสิบบาทใส่แบบเนี้ย ใช้ความสามารถของคนทำออกมาให้น่ากินน่าซื้อ แล้วเน้นของที่ไม่เสีย เน้นที่ของไม่เสียนะครับแล้วค่อยๆหาลูกค้าเพิ่มไปเรื่อยๆเป็นอาชีพเสริมไปก่อนผมเน้นให้ทำเป็นอาชีพเสริมไปก่อน ต่อไปถ้ามันจะเป็นอาชีพหลักอันนั้นช่วยไม่ได้ ลองพิจารณาดู ให้บริษัทใหญ่ๆเขาไปส่งตามห้าง เราธุรกิจเล็กๆ เราเจาะร้านโชห่วย ร้านโชห่วยในเมืองไทยมีมากนะครับสองแสนกว่าร้าน สองแสนกว่าแต่จำตัวเลขไม่ได้ ลองดูนะครับ
สามร้อยห้าสิบเหรอสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยหกสิบ